สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน STLED อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับ งานติดตั้ง Bi LED รุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือรุ่น Bi LED ST Black SE นะครับ วันนี้นะครับก็มาติดตั้งกับรถ BMW นะครับในรุ่น E36 นะครับ อันนี้ก็เป็นรถลูกค้าปี 92 นะลูกค้าเดินทางมาไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่ งานติดตั้งนะครับก็ ใส่ตัว BiLED ST Black SE เข้าไปแทนโปรเจคเตอร์เดิมของโรงงานนะครับ ซึ่งของเดิมนะก็คือมันหมดสภาพนะ มองแตกรายงานนะครับทำให้แสงไฟหน้าเนี่ยมันไม่สว่างนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัว Bi LED ในรุ่นของ Black SE เข้าไปแทนนะครับ โดยผ่านโคมเดิมนะ มองด้านหน้าเนี่ยก็จะ clean เหมือนไม่ได้มีการดัดแปลง ทำไฟหน้าเลยนะครับแล้วก็นี้ลูกค้าก็ใส่เป็นตัววงแหวน Daylight มาก่อนนะครับ นี่ก็มีการเพิ่มตัวไฟหรี่ LED เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว Bi LED ST Black SE นะครับ เข้าไปตรงรุ่นเลยนะ เนียนๆเลยนะครับ เหมือนไม่ได้ดัดแปลงเลยนะครับ สามารถใส่ได้ สวยงามพอดีเป๊ะ นะครับ นี่อันนี้เป็นฝั่งคนนั่งนะครับ ก็สังเกตดูว่าจะเหมือนกันนะครับ งานก็จะเนียนๆนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้ มาดูด้านหน้านะครับ นี่ อันนี้เป็นงานติดตั้งที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูแสงตัวอย่างกันบ้างนะครับ พอดีนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องกลับนะก็เลยไม่ได้รีวิวกลางคืนนะครับ แสงที่ออกไปเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่า cut off อะไรต่างๆเนี่ยคมเข้มแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ ต้องบอกว่าตัวนี้มันผ่านเลนส์2ชั้นนะครับ ของตัว E36 มันจะมีชั้นกระจกหน้า แล้วก็กระจกข้างใน 2 ชั้นนะครับ ขนาดตัวรุ่นเริ่มต้นตัว Black SE เนี่ยผ่านทะลุ 2 ชั้นออกมาได้เนี่ย โดยให้แสงและ cut off ที่คมแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ อันนี้ระยะมันไม่ได้ไกลจากฉากมากนะครับ เพราะฉะนั้น blue cut off จะยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไปอยู่ในฉากกำแพงที่ไกลกว่านี้นะครับ blue cut off ก็จะยิ่งชัดเจนกว่านี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เวลาที่เปิดไฟสูงนะครับ นี่ ก็จะได้ทั้งไฟสูงเดิมของรถ แล้วก็ไฟสูงของ Bi LED ด้วยนะครับ ก็จะยิงออก4ลูกแบบนี้เลย นะครับ นี่ สว่างชัดเจน นะครับ ไม่มีอย่างตาแน่นอน เพราะลูกค้าบอกว่าปัญหาเดิมเนี่ย รถคันนี้คือมันเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานมันเป็นหลอด H1 นะคะใส่ซีนอนมาจนจานฉายข้างในเนี่ย เสื่อมสภาพหมดแล้ว นะครับ แสงเนี่ยไม่สามารถที่จะส่องทะลุผ่านได้นะครับทำให้มองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็มาเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ใหม่เนี่ยจบเลยนะครับสำหรับ BMW นะครับในรุ่น E36 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ใช้โฉมนี้รุ่นนี้อยู่นะครับ อยากแก้ปัญหาบ้างแบบนี้บ้างนะครับ โดยการเปลี่ยนเป็น Bi LED นะครับ ใส่ได้ตรงรุ่นนะครับ โดยที่หลังโคมเนี่ยไม่ได้มีการดัดแปลงแก้ไขเลยเลยนะครับ ก็ติดต่อทักกันมาได้นะครับที่ร้าน STLD Headlight นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรกับ LINE จะเป็นอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ 062-342-5550 นะครับจะสะดวกโทรหรือ จะแอดไลน์มาคุยกันนะครับก็ได้เลย นะครับจะเป็นรถท่านจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าก็เตรียมกลับกรุงเทพนะครับเสร็จในช่วงเย็นพอดีนะ สำหรับ รุ่น Black SE นะครับรุ่นสุดคุ้มอ๋อแล้วก็โปรโมชั่นพร้อมติดตั้งเนี่ย แบบนี้นะครับใส่ Bi-LED เนี่ย แค่ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับสว่างคมๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับในรุ่นเริ่มต้นใช้งานได้อย่างเหลือเฟือนะครับสำหรับในรุ่น Black SE นะช่องทางการติดต่อทั้ง Facebook Fanpage นะครับก็จะเป็น STLD Headlight นะครับ รวมทั้ง YouTube Channel ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็น STLD Headlight เช่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก โอเคครับแล้วก็ร้านเนี่ยอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะมาติดตั้งแบบนี้บ้างนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ location ให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอส่งงานรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ